โอเคครับกลับมานัดที่2นะครับผมไทยนะครับชิงแชมป์เอเชียนคัพนะครับผมตอนนี้เราก็จะไปพบกับซาอุดีอาระเบียนะครับหลังจากที่เราเสมอกับคูเวตไปนะครับให้ดูนะครับนี่ครับเราอยู่ที่2นะครับมีอยู่4กรุ๊ปนะครับนี่ครับชิงแชมป์เอเชียนคัพครับผมโอเคครับไป อยูชุดเด้ได้อยู่มั้งเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนิดนึงเอ่อสีขาวหน่อยครับเจอทีมเต่งนะครับผมต้องนะครับรัดกลุ่มหน่อยนะฮะทีมเต็งนะฮะทีมเตง็ง นี่ครับผมทีมไทยพบกับซาอุดีอราระเบียนะครับผมงานยากอยู่นะครับซาอุดีอราระเบียนะฮะไม่ใช่ทีมก,กักกกนะครับผมงานยากเลยนะครับ เข็มเล่มครับผมใช่ครับขึ้นมาจาังหวะนี้ครับส่งมาให้กับเอกนิตครับผมโดนตัดครับผม,บ,ผมบึ้มยาวมาครับให้กับไม่ถึงครับ เราตัดมาได้ครับผมโอ้โหตัดมาได้โ,โหเสียมากครับเอาอย่งนี้โอ้โหทีละสิบลุดไปแล้วมาโ,โหได้โอกาสเกือบครับเกือบครับนี่เกี่ยวไม่ได้ครับผม ตรงนี้เขาตัดเข้ามานะครับโอ้โหเราได้ยิงนะโอ้โหฉัดชัยนะผมเซฟไว้ได้นะครัอันตรายครับผมเขาได้ทักทายแบบหนักหน่วงเลยนะมาดิเอลแบร์ครับคนเปิดฮนะเลเนซันกันมานะครับผมตัดมาลูกนี้เข้ากลางมาแล้วเขาได้ยิงลูกนี้ไม่มีอะไรนะครับแอม เอออย่ามาครับไม่ถึงครับผมโหไม่ถึงด้วยแล้วตรงนี้โหอ๋อแล้วโอ้โหเขาแข็งนะฮะเรายังตั้งเกมกันไม่ได้นะครับผมอ่ะวเทอ โอ้โหชนะทิพย์แย่งมาได้ครับชนะทิพย์ทิพย์เปิดมาตรงนี้มาเสียได้ครับหายครับม,มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมโอ้โหตรงนี ไม่ถึงครับผมมาแล้วองโดมาแล้วครับโอ้โหเปิดครับโ,โ,โดนพังไม่ให้เปิดครับจต้งโดตัวเล็กกว่านะฮะ เปิดมาครับมาลิมทเบียมองไม้ครับเอาส่งมาตรงนี้นนโอ้โหแล้วไม่ถึงครับผมเราไม่เน,น้นเล่นบอลหลายจังหวะนะครับเล่นแค่จังหวะเดียวพอนะครับโอ้โหเขาแหวกออกมาแล้วได้มงด้วยโอ้โหเรียบร้อยดิย โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหท่าดีใจมึงองไอสัตว์ผายการจริงนะนำไทยไปแล้วครับทีนี้โห,หยอดมาอย่างนี้ใส่พานดีครับรออะไรอะโอ้โหเคลียร์ไม่ดีนะครับ ลิงโก้ดิสัตว์มึงเคลียร์ไม่ดีอ่ะอย่าเจ็บนะชา,าทิพโก้ไปแดงดิสัตว์โอ้ยแม่งย่างบอลหนักหน่วงม,งม,งม,งมาก สวยครับวงนี้บินถาลาบินถาลาแทงมาให้กับเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ดิครับชนะทิฟครับมงครับผมตีเสมอครับผม แม่ต้องชมทีละสิน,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 นครับแม่ลูกน,น,น,นี้ครับชมทีละสินแล้วนี่ครับเปิดมาชนะทิพตตัวเล็กนิดเดียวครับมองแบบโอ้โหแบบมองแบบน่ารักวิ่งชนเสาด้วยเยอะมองแบบน่ารักแหละบุบเสร็จแล้ววิ่งชนเสานะฮะ ชนะทิพย์เรานะครับตีเสมอับไทยนะครับผมตั้งกันใหม่แลนะผมกลับได้เร็วครับตามได้เร็วนะครับทุม่มไกลด้วยยัดแค่ทุม่มไกลด้วยสัตว์เอาแยวเอาแยวกูเอาแยว เกือบครับเกือบครับฮ <c oughs> ึตรงนี้อ่าจะเล่นหลอกนะครับไม่ได้นะ ยัมึงเล่นลิงกูไปนเนี่ยเออนี่มาครับมาครับเบเกนิดโอ้โหแล้วโอ้โหจ่ายไม่ดีนะเบกนิดตรงนี้

นะครับเราต้องรัดก,กลุ่มนิดนึงนะเสมอได้ครับแต่อย่าแพ้นะครับเอาอันเลาะกูอันเลาะดาเลาะกูอุ้ยมันวัดเสียวไหมทองเบียร์ครับผม โองง้โหส่งไอ้ไข่วะโอ้แม่งไม่มีแรงเออเออสวยจ่ายมาก่อนโอ้นิดเดียวโอ้ไม่ถึงโอ้ดิ

Here. Oh we go a great save, real class. The keeper really dug out his defense then, a magnificent effort. Ooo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  que black immediate danger or he's caught in far away. แม่งเฮียฟาวย้อนหลังอย่างี้เฮียกรรมการในสัตว์อันตรายชิบหายยังไงเนี้ยโอ้โหเรียบร้อยเด๋ยวรออะไรอ่ะไอ้เฮียผ่านกำแพงมาอย่างเงี้ยรออะไรอ่ะไอ้เฮียดูเด็ดผ่านกำแพงมาอย่างงี้รออะไรอ่ะมันก็มันบังคับโกไม่ได้เหรอวะโหดีชิดเลยเปลี่ยนแล้วผ่านกำแพงมาอย่างนี้รออะไร มาเด้อมาแล้วนี่รออะไรครับรออะไรครับรออะไรครับผมมาอีกแล้วครับผมมาอะไรอะครับโดนชนะทีปีกแล้วก็โดนชนะทีปีกแล้วตัวเตี้ยๆอย่างนี้มง นี่ครับลูกนี้โอเติมมาลูกนี้สุดยอชคเติมมา,อมาโอ้โหชนะทิพมงตัวจิ๋วหนึ่งมองไงเฮียนี่ไงระดับมองไงชนะทิพมงไงสัตว์ทดลอกสองสองเว้ยโอ้โหยิงครับก่อนหมดเวลาครับผม ลูกเกมเขาเหนือกว่าเรานะครับตัวเล็กหม่งเพชรพิคิโนครับผมโอ้โหตัวนี้มันไม่มีแรงเว้ยตัวสูงหรือเปล่าแต่ไม่มีแรงสวย สูงหรือเปล่าแต่แรงเบียดไม่มีนะอันเลาะโอ้ออไม่ผ่านอะวะเนี่ยอันเลาะเนี่ย เปิดเป็นป่ะเปิดไม่เป็นครับอันล็อกตัตั้งกันใหม่อ่ะโอ้โหลูกนี้เกือบอย่ได้ฮึม เก็บบอลไม่ได้ครับผมล้มหน้าเฮ้ยอะไรวะไม่ล้มเราแม่งเล่นเร็วด้วยสวยเฮ้ย <c oughs> อะไรอนะ่ะ <c oughs> เออได้ดิเออ <mile> มาครับอืมไม่เยอะเปิดไม่ดีเลย่ะ forward c เกือบไล้สัตว ฉแม่งแทงนะอย่าทะลุเลยบอกให้เออสวยเอลอลาะได้อยู่ลาะได้อยู่ไปเ้กือบสั d ไม่นี่หรอ We sit forward and it's played forward. Timing me up. Okay. โอ้โหเลาะเลาะดักได้เลาะสวยครับตรงนี้โอ้โหไม่ถึงชนาทิพย์ครับโอ้โหไม่ถึงชนาทิพย์เลยเฮ้ยยาโอ้โห,อย,โหอย่างนี้อย่างนี้เสร็จเลยครับติดโกบอกแล้วมันติดโกอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหไม่มีอะไร ตัวเราออกมาเร็วอยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับตังเก็บไม่มาใหม่ครับยัดให้กับอืมแทงไม่ได้ไ,ได้ย่อ ได้อยู่ครับผมโอ้โหโอ้โหอย่างนี้สวยครับมันอย่างนี้มันสวยนะครับโอโ้ชนาทิพต์คิลเลอร์อพาร์ทครับผมโอโ้ชนาทิพต์คิลเลอร์อพาร์ทครับพวกนี้โคตรเลยครับผมโคตรเลยครับนี่ฮะ ใช่เห็นแล้วฮะชิปมาโอ้โหแล้วม่งไม่ถึงแล้วแปาอื้มแสกหน้าไปเลยนะครับโอ้โหลูงนี้นะทิพย์หยอดมาแล้วแหมมันสวยมากม่งไม่ถึงจริงครับโอ้โหจบนะครบโอ้สวยงามรับผมลูงนี้ขึ้นนำนะฮะว้าต้องระวังแล้หหหแลเหลือเวลานะครับ underwhelming. for. ต้องระวังนะต้องระวังทำเข้าพวดเฮียเอาแล้วเอาแล้วเฮียเอาแล้วแม่งเอากูแล้วเนี่ยมันเอากูแล้วเนี่ยไอสัตว์นั่นไอเฮียโอ้โหเนี่ยคอมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างจริงถ้าเราคือถ้าเราเระวังแค่ไหนนะเว้ยเนี่ยเนี่ยระวังฮนะแล้วดูตัวแม่งตัววิ่งนำทาง ไอ้เฮียกองหลังเราแม่งไม่ตามไหเฮียอ้โหไอ้เฮียโอ้ไม่ไม่ไกองหลังเราแม่งไม่ตามไอ้เฮียอืมเคมาแทนเดยอใครดะ สุภนัทเหมือนตาฟิตอยู่นะครับอันล้อนี่แม่งไม่ได้เรื่องเลยก็ได้อยู่แหละชายใจเด็ดวะล่ะกันนี้ก็ยังได้อยู่เลยเหมือนกันครับหัวเราเปิดมาพวกนี้ เกือบครับไทยเหี้ยม่กนิดเดยงเอาเาอกเอาแกเอี่ยอะหกูนะะึกว่าเข้าเหี้ยนึกว่าเข้า the next goal was the winner that chance could have been it too but now have it's, it's found its way to him thailand merit full marks for their attitude and application in trying to win this it means an awful lot obviously yeah, Look, this could still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ed. near there keep it it forward. Left down by a lack of accuracy. Oh, Lang by. Beautiful. Beautiful. อู w a y เสมอวะขอลูกเดียวอ้าสวยลูกนี้มิจ้มาสวยครับ ไปแล้วโอ้โหติดแมงยัดตัวไอ้ครับโอ้โหอเช่างล้อเปิดเป็นมางละอ่ลอเปิดเป็นครับ เรียบร้อยโอ้โหชนะทิปนับชนะทิปโอ้โหวิ่งไปหาแฟนบอลโอ้โหโอ้โหทำได้ครับผมทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามโดนตีเสมอกปะเนี่ยโอ้โหชนะทิปครับโอ้โหชนะทิปฝันใจนะผมโอ้โหฝันใจแฟนบอลชาวไทยนะครับโอ้โหนี่ขุกขิดกันมาตั้งนานครับดูครับ อันเลาะโอ้โหเปิดดีมากตรงนี้บอลขูกขิกครับยิงทิศทางดีครับผมโอ ح, ้โหโอ้โหควายตรงนี้บอลขูกขิกครับยาทิพย์ได้แล้วยิงเลยครับออเาอเาว่ะ ไม่เอาจริงว่ะไม่เอาจริง,รงว่เงวะเหีย<ะ>เดี๋ยวนะไม่เอาจริงแล้วเดี๋ยวกันตั้งรับรับเยอะๆหน่อยเฮียตั้งรับแล้วละเฮะีย ม่งเอาจริงแม่งเอาจริงแล้วตอนนี้นัยบุินลงมาครับกองหน้าให้กับตัวนี้ด้วยนัดเหมือนตาอันล้อเล่นดียจะโดนปีเสมอเปล่าครับจังหวะน,นี้ไทยนะครับต้องชนะนะครับ<ป>เพื่อขึ้นที่หนึ่งในสายนะครับ ต้องชนะนะครับจะได้ขึ้นที่หนึ่งในสายมาแล้วแม่งมาแล้วได้ครับตัดได้ครับจังหวะน,นี้ครับอืต mm ิดเฮียโอ้โหรับหน่อยรับหน่อยครับรับหน่อยครับโห oh. ตัดดีครับสวยครับ โอ้โหชน่ทิพทิพแวกไป,ไปโดนนีครับโดนนีครับต้องโดนไหมครับไม่โดนนะะนี่ครับจ่ายไหมครับโอ้โหติดครับติดนะฮะ โอ้โหไทยชนะเรียบร้อยโอ้โหโโอ้หชนะที่หนึ่งในสายนะครับซาอุดิอาระเบียนะครับผมนี่ครับชนะทิพตัวนี้เลยบอกเลยนะฮะยิงไปสองครับทิพยิงไปสองยิงไปสองเมื่อวะโอ้นี่ครับ MVP แน่นอนนะครชนะทิพนะครับแล้วเรามาดูกันนะว่า MVP นั่นคือใครนะ โหสุดสี่เกมสุดสีอยู่นะครับแน้นอนรัชนาทิศครับผมนะฮะเจ็ดจุดห้าลครับผม MVP ไปนะครับโอเคครับเราจบนะครับผมไปเท่านี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตารางก่อนว่าเราได้ที่เท่าไหร่จบเกมไว้นะครับผมจอแดงชนะอีหลานครูจอแดนชนะอิหลาน ญี่ปุ่นก็ยังคงชนะอยู่นะรเรียบรยบบอือยตอนยุเอซี่แพ้ออสเตรเลียครับผมอุรุกชนะโอมานนะครับอิรักอิรักชนะเกาหลีเกาหลีใต้โอ้เกาหลีใต้ไม่อ่อนอย่างไรของจริงเก่งนะกาตาร์สเปนิวซีแลนด์แล้วไทยครับโอ้โหล้มที่หนึ่งในสายครับซาดูิอระเบียครับจีนชนะคูเวตเอาไปดูครับเรียบร้อยครับไทยขึ้นที่หนึ่งในสายเรียบร้อยนะครับผมมี ขึ้นที่หนึ่งในสายมี4คะแนนคนีบผมแล้วก็ที่2เป็นซาอุดิอาระเบียกับจีนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนครับ